พระวาจาประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หก เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นฟิลิปไปเมืองหนึ่งในแคว้นสมาเรีย และประกาศเรื่องพระคริสตเจ้าให้ชาวเมืองนั้นฟัง ประชาชนที่ได้ฟังถ้อยคำของฟิลิป และเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เขาทำ ก็พร้อมใจกันฟังคำสั่งสอนของเขาคนหลายคนที่ถูกปีศาจสิงอยู่ ร้องเสียงดังแล้วปีศาจก็ออกไป คนอัมพาตและคนง่อยจำนวนมากหายจากโรค ประชาชนในเมืองนั้นจึงชื่นชมอย่างมาก บรรดาอัครสาวกที่กรุงเยรูซาเล็ม ส่งเปโตรและยอห์นไปหาชาวซามาเรีย เมื่อรู้ว่าเขาได้รับพระวาจาของพระเจ้าแล้ว เมื่อเปโตรและยอห์นไปถึง ก็อธิษฐานภาวนาเพื่อชาวซามาเรียเหล่านั้น ให้ได้รับพระจิตเจ้าเพราะยังไม่มีผู้ใดได้รับพระจิตเจ้าเลย เขาเพียงแต่ได้รับศีลล้างบาป เดชะพระนามพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เปโตรและยอห์นจึงปกมือเหนือเขาทั้งหลาย และเขาเหล่านั้นก็ได้รับพระจิตเจ้า เพลงสดุดี แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ย จงโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามพระองค์ จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยถ้อยคำสรรเสริญ จงทูลพระเจ้าเถิดว่า พระราชกิจของพระองค์ช่างน่าเกรงขาม พระอานุภาพช่างยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งศัตรูยังก้มลงเฉพาะพระพักตร์ แผ่นดินทั้งมวลกราบนมัสการพระองค์ ร้องเพลงสดุดีแด่พระองค์ ร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระนามพระองค์ มาเถิดจงดูพระราชกิจของพระเจ้า การกระทำของพระองค์ต่อมนุษย์ช่างน่าพิศวง พระองค์ทรงเปลี่ยนท้องทะเลเป็นแผ่นดินแห้ง ทรงให้เขาทั้งหลายเดินข้ามแม่น้ำไป ดังนั้นเราจงยินดีในพระเจ้าเถิด พระองค์ทรงปกครองด้วยพระอานุภาพตลอดกาล พระเนตรเฝ้าดูนานาชาติ เพื่อคนกบฏจะไม่ลุกขึ้นต่อสู้กับพระองค์ ท่านทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้าจงมาและจงฟังเถิด ข้าพเจ้าจะบอกเล่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้า ขอถวายพระพรแด่พระเจ้า พระองค์ไม่ทรงปฏิเสธคำภาวนาของข้าพเจ้า ไม่ทรงถอนความรักมั่นคงของพระองค์จากข้าพเจ้า บทอ่านจากจดหมายนบุญเปโตรอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ลูกที่รักจงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระคริสตเจ้าในจิตใจของท่าน จงพร้อมเสมอที่จะให้คำอธิบายแก่ทุกคนที่ต้องการรู้เหตุผลแห่งความหวังของท่าน จงอธิบายด้วยความอ่อนโยน และด้วยความเคารพอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อเมื่อท่านถูกใส่ร้าย ผู้ที่กล่าวร้าย ความประพฤติดีของท่านตามคำสอนของพระคริสตเจ้า ก็จะต้องประสบความอับอาย หากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า การทนทุกข์เพราะทำความดีนั้น ย่อมดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำความชั่ว พระคริสตเจ้าสิ้นพระชนม์เพียงครั้งเดียวเพราะบาป พระองค์ผู้ทรงชอบธรรม สิ้นพระชนม์เพื่อคนอธรรม พระองค์จะทรงนำเราไปเฝ้าพระเจ้า พระองค์ทรงถูกประหารชีวิตในสภาพมนุษย์ แต่พระจิตเจ้าประทานชีวิตให้พระองค์อีก บทอ่านจากพระวรสารบุญยอน เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา และเราจะวอนขอพระบิดา แล้วพระองค์จะประทานผู้ช่วยเหลืออีกองค์หนึ่งให้ท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระจิตแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองพระองค์ไม่เห็น และไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่กับท่าน และอยู่ในท่าน เราจะไม่ทิ้งท่านทั้งหลายให้เป็นกำพร้า เราจะกลับมาหาท่าน ในไม่ช้า โลกจะไม่เห็นเรา แต่ท่านทั้งหลายจะเห็นเรา เพราะเรามีชีวิต และท่านก็จะมีชีวิตด้วย ในวันนั้นท่านจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดาของเรา ท่านอยู่ในเรา และเราอยู่ในท่าน ผู้ที่มีบทบัญญัติของเรา และปฏิบัติตาม ผู้นั้นรักเรา และผู้ที่รักเรา พระบิดาของเราก็จะทรงรักเขา และเราเองก็จะรักเขา และจะแสดงตนแก่เขา ข้อคิด ผู้ช่วยเหลืออีกองค์หนึ่ง ในระหว่างอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูเจ้า กับบรรดาอัครสาวก พระองค์สัญญาจะประทานพระจิตเจ้า ผู้ช่วยเหลืออีกองค์หนึ่ง Advocate หมายความว่าการอยู่กับ เพื่อสานต่อพันธกิจของพระเยซูเจ้า พระจิตเจ้าจะอยู่กับเรา อยู่ใกล้ชิดเรา พระจิตแห่งความจริง ตรงข้ามกับปีศาจจอมโกหก พระเยซูเจ้าและพระจิตอยู่กับชุมชนคริสตชน ช่วยนำเราให้สนิทสัมพันธ์กับพระบิดา ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณหนังสือไบเบิลไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม